สวัสดีค่ะ กินไปในต่างแดนแฟนเพจนะคะ ถึกเลขถึกหวยกันบ่เนาะเลขออกหกเจ็ดเจ็ดหกกับสองสี่ <laughs> เมื่อวานบอกไปเจ็ดแปดแปดเจ็ดโอ้ยาดาเลยฝันได้อัน อันกินผ้ากินขนมเส้นค่ะมื้อนี้ขนมเส้นข้าวปุ้นขนมกิน กินขนมกินอันมื้อนี้สิกิน น้ำยาปักใต้ค่ะโอ้ยน้องอ้อมแล้วเฮ็ดแซ่บหลาย เราเป็นคนกระบี่ค่ะนี่ของแท้แน่นอนเลยค่ะนี่ น้ำคุณนะ ไอ้แกงไตปลาค่ะแกงไตปลาเพื่อนพี่น้องคุณนะ กินแกงไตปลาน้องอ้อมค่ะ ฮ้อนๆเลยค่ะ โอ้ยเรื่องรสชาตินี่บ่ต้องห่วงค่ะซิมเบิ่งแล้วเผ็ดสะใจ แซ่บ ผู้ใดเฮ็ดก็บ่คือคนใต้ค่ะเพราะว่าลาวเฮ็ดก็ใส่ปลาแดก <laughs> แม่นบ่ใส่ก็บ่คือคนของแท้แน่นอนค่ะ แซ่บคัก มาพี่น้องมาบัดนี้โอ้ยผักข่อยเพิ่นน่ะผักอยู่ในสวน อยู่สวนบ้านนี่ค่ะสะระแหน่ ผักชี กับปลาแห้งค่ะปลาดุกแห้งพี่น้องเพิ่นน่ะ กินปลาดุกแห้งปลาดุกกับน้องอ้อม ซื้อนำน้องอ้อมเราเป็นคนใต้ล่ะค่ะเราเฮ็ดแซ่บแซ่บนี่เพิ่นน่ะ อืมกับข่อยมักกินปลาค่ะ อืมชอบ ปลาดุกแห้ง อาหารแลง อาหารแลงอาหารค่ำ เอาพี่น้องมา อืม ถือบ่ถือก็เอางวดหน้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> งวดใหม่ยังเอา <laughs> ผู้ใดถือก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ถือก็อย่าฟ้าวเสียใจสะโกนค่ะโชคดีเด้อโชคดีงวดใหม่ก็ได้ อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนรวยๆ ข้อยกินข้าวข้อยต้องมีเบียร์ค่ะต้องมีเบียร์รองคอ ถ้าบ่มีเบียร์รองคอข้อยกินบ่แซ่บ มิสเตอร์กุบกับเลาก็ เบิ่งฟิล์มอยู่ค่ะมิสเตอร์ เอ่อ กุบกึบกิบโอ้ยข้อยลืมชื่อเลาเลาสิเอิ้นชื่อมิสเตอร์กุบกิบเลาว่าสิเอามิสเตอร์กุบกิบไทยนาว ข้อยลืมชื่อเลา <laughs> เบิ่งขนาดข้อยเป็นลาวแท้ๆข้อยยังลืมชื่ออั่นเลาเลายังจำได้ <laughs> อืม แล้วมักซื้อนี่ค่ะ แล้วมักซื้อมิสเตอร์กุ๊บกิ๊บ ผักข่อยพี่น้อง อืมแซ่บ โอ้ยน้ำยาแกงไตปลา แซ่บค่ะ อืม อืม ซ่อนผักพี่น้อง ผักอยู่สวนข่อยสวนอยู่ บ้านค่ะ อืม อืม สุดยอดค่ะน้องอ้อมแล้วเป็นคนใต้ค่ะแกงแซ่บอีหลี อืมสุดยอดอีหลี น้ำยาปักใต้ ปลาดุกแห้งค่ะ ซื้อนำเหล้า แล้วแถม แกงไตปลาค่ะ อืมอืม ปลาดุกเราก็แซ่บพอดีค่ะบ่เค็มบ่ พอดีพอดีรสชาติ คนกระบี่ค่ะแซ่บ ปลาดุกแดดเดียว มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวแลงนำกันแกงไตปลาขนมเส้น ข้าวปุ้น แซ่บหลาย ผู้ใดบ่ถูกเลขก็อย่าฟ้าวเสียใจงวดใหม่ก็ยังมีเนาะค่ะนะ <laughs> อืมอืม ฮาแซ่บคัก ขนมจีนแกงไตปลา ปักใต้ของแท้ค่ะ ปักใต้ของแท้พี่น้องโอ้โหรสชาติบ่ต้องห่วงค่ะ แซ่บคัก อืม ปลาดุกแห้งแล้วแซ่บแซ่บค่ะ ปลาดุกมา ปลาดุกแดดเดียว อ้อมเฮ็ดให้กิน ซื้อนำเลาห้าร้อยแซ่บครับ มันเสือกรุบกรับ มันเสือกรุบกริบ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะ สโกนค่ะ บ่ถึงหัวก็อย่าฟ้าวเสียใจเนาะค่ะเนาะ งวดหน้าเอาใหม่ค่ะงวดหน้าเอาใหม่ โอ้ยผู้ใดอยากสั่งเหล้าก็สั่งนะคะในน้องอ้อม อยู่เดนมาร์กค่ะแซ่บคัก เป็นละโอบก้นไต ของแท้แน่นอนเลยค่ะเนี่ย แกงไตปลา อืมอืม อืม ก็เป็นลายพี่น้องขอแซ่บ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละเนาะค่ะเนาะกินไปในต่างแดนแฟนเพจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ รวยๆกันสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ